สวยงามงดงามเลยทีเดียวค่ะสำหรับทีมนี้นะคะ น้องๆตัวแทนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติสังกัดเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ท่านอาจารย์อยากจะให้คำแนะนำยังไงน้องๆบ้างคะเชิญค่ะ
ว้าว ปีที่แล้วมาเปล่าลูกนักร้อง
เพิ่งมาปีแรกครับ
เพิ่งมาปีแรกเอาไมค์ใกล้ๆปากเลยนะฮะอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสามปีครับ
สิบสามปีเสียงยังไม่มีอาการแตกไม่มีอาการเปลี่ยนเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูว่าปีหน้าเสียงจะเป็นอย่างไร หนูจะต้องเจอกับอาการเสียงเปลี่ยนไปแน่นอนนะฮะ วันนี้ร้องเพลงอาทิตย์อับแสงได้ค่อนข้างสวยแล้วก็ไพเราะนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ที่มีความละมุนของเพลง ดนตรีมาแบบเนิบๆแบบนั่น เวลาพระเอกร้องเมื่อกี้นี้น่ะพระเอกก็จะเลยแบบตกหลุมความละมุนของเพลงเพลงนี้ นั่นหมายความว่าพอเราร้องเนี่ยเราก็จะย้วยไปตามเพลง นั้นไหมเนี่ยมันมีข้อดีไหมเราอาจจะคิดว่าถ้าเราร้องแล้วมันย้วยไปตามเพลงเนี่ยมันจะเกิดความไพเราะขึ้นแต่ในอีกทางหนึ่งของคนที่ฟังแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าแบบเออมันย้วยไปมันเนิบไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะเพลงที่มันมีความแบบย้วยแบบนี้ในดนตรีเนี่ย หนูหนูร้องไม่ต้องให้มันย้วยมากดาดา ดาเรดา ดา ดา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  หนูจะร้องเป็นจา ดา จาดาจา ดานั้นคนฟังจะได้รู้สึกได้ว่าเอ๊ะมันดูแบบ นี้มากเกินไปนิดหนึ่งดังนั้นแต่เสียงเพราะรู้เปล่าเสียงเพราะและที่ดีก็คือครับครูผู้หญิงมีภาคภาษาอังกฤษให้ไว้ให้เราได้ฟังด้วย
ใช่ค่ะใช่ แต่ไอ้เรื่องย้วยเนี่ยนะไม่รู้จะบอกเด็กยังไง
ดีไหมฮะ ใช่ใช่ใช่เพราะคนจะเข้าใจผิดว่าการร้องแล้วก็เราร้องลากคำเยอะๆเนี่ยมันจะกินใจคนแต่จริงๆไม่อะฮะ
ค่ะ
เคยชม ไม่ต้องเคยชม รวมพี่รมใจ อันนี้คือย้วย เคยชม รวมพี่รมใจ ใจ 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 ไม่ต้องไปขนาดนั้นนะก็อย่างอื่นดีนะเหลือแค่ความย้วยเนี่ยนะลดลงมานิดหนึ่งน่าจะดีนะพี่หญิงนะครับครับผมเก่งมากลูกพี่หญิงมีอะไรเสริมไหมครับ
เนี่ยแหละเรื่องเดียวเรื่องย้วยนี่แหละ <laughs> เพราะอย่างอื่นดูดีมากแล้วก็หนูร้องเพลงได้ดีลูกเสียงเดี๋ยวจะสมบูรณ์กว่านี้หลังจากเสียงแตกนะลูกแต่ต้องระวังตอนช่วงเสียงแตกก็แล้วกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนที่เขาร้องชีวิตในโลกดำรงเริงใจอ่ะอันนั้นดีดี
ดีฮะตอนช่วงช่วงสูงๆเนี่ย
ใช่ป่ะอันนั้นอ่ะ ช่วงนั้นอ่ะดีมากเลย
ชีวิตในโลกใจ ตัวนี้แข็งแรงดีมากเลยอ่ะคือความแข็งแรงของเสียงมีนะพี่โจนะ
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยดี
ครับ
เนี่ยต้องเอาตรงเนี้ย
อ่า ค่ะตรงนี้แหละ
เพราะเสียงเราดี
ร้องตรงตรงตรงนั้นแหละนะคะ
สำหรับระบำนะครับก็น่ารักเนาะเป็นเป็นอาจจะเป็นเรียกว่าจินตลีลาได้เลยอันเนี้ยนะครับมันมันมันไปของมัน เรื่อยๆแนะนำนิดเดียวก็คือว่าไปแค่จัดระเบียบท่าทุกอันนะครับจัดระเบียบท่าให้มันให้มันให้มันเท่ากันนะครับเดี๋ยวขาวางวิธีวางขาวิธีกดปลายเท้าให้มันเท่ากันโดยระบำส่วนรวมมันก็ไปของมันอย่างสวยงามอย่างมือนี่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเป็นระบำตะวันตกเนี่ยเขาจะไม่หักมือมือมันจะไปตามลายของมันอย่างนี้มันจะไม่มีอย่างนี้ ถ้าเผื่อเป็นละครลำเนี่ยเขาจะใช้ข้อมือเขาจะหักข้อมือแต่ว่าเป็น dance เนี่ยมันจะไปตามตามลายของมันนะแต่ว่าถามว่ามีหักข้อมือไหมมีบางระบำมันมีหักเวลาที่มันจะแบบเหมือนอาทิตย์ส่องแสงเนี่ยเขาใช้ได้แต่ว่าโดยหลักการของลายเนี่ยมันจะไม่หักมันจะไม่มันจะไม่ flex อ่ะ
อันนี้
มันจะกดไม่
ระระบำไม่เอกเราอ่านแรกนะ
น้องเห็นเท้าไหมเท้ามันก็กด
คือมันมันเฉย
มือมันก็ตรงมันจะไม่หักนี่คือนี่คือเทคนิคคือการจัดระเบียบเท่านั้นเองนอกนั้นมันก็ทุกอย่างมันก็ถือว่าเป็นระบำที่กลมกลืนกับกับอันเนี้ยอันนี้เป็นข้อแนะนำที่จะให้ไปปรับปรุงแล้วคือบอกไว้เพราะเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าเออมันไม่มันไม่การจัดระเบียบคืออะไรน้องก็จะมาถามว่าพี่เขาพูดว่าการจัดระเบียบการจัดระเบียบก็คือการจัดท่าวางที่มันถูกต้องของลายของท่าระบำที่มันควรจะเป็นมันจะทำให้ระบำนั้นมันสมบูรณ์ขึ้นถามว่าเฟล็กได้ไหมทำได้ไหมไม่ได้ผิดเพราะบางระบำตะวันตกเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีมันเป็นการแหกกฎทุกอย่างถ้าเขาจะทำแหกกฎก็ได้ว่าแต่มันจะมีสไตล์ของมันว่าถ้าเต้นแบบนี้คือบัลเล่เต้นแบบนี้คือ modern เต้นแบบนี้คือ contem เต้นแบบนี้คือฮิปฮอปมันจะบอกประเภทของมันไว้เลยนั้นอันนี้มันเป็นลักษณะจินตลีลาที่ออกไปทางค่อนข้างจะ
ๆก็บอกเมื่อวานนี้เราไม่ได้ เมื่อวานมันแบบมันมันแน่นมากเลยนะ
ใช้ทักษะของบัลเล่ค่อนข้างเยอะใช่ป่ะ
แล้วแน่นกันทั้งห้องก็แน่นอะไรก็แน่นไปหมดเลยแล้วก็อาหารก็คนมาอ่าน
เพราะนั้นมันก็ต้องไปในทางของใน track ของมันเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ
เขารู้สึก
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสามท่านด้วยนะคะ
ว่า
และขอบคุณน้องๆนะคะ จากโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์คะอย่างคำว่าย้วยเนี่ยทำให้นึกถึงสมัยก่อน ตอนหนูเด็กๆ ฟังเทปแล้วเทปมันยืดอย่างนั้นน่ะมันคล้ายๆอย่างนั้นนิดนึงไหมคะ
ตีเพลงตามคำ ในแบบที่ระบำตีเพลง
เออไม่อะค่ะมันไอ้
มัน
ตามจังหวะ
นั่น
คนละแบบกันใช่ไหมคะ
ตามจังหวะห้า
คนละแบบค่ะ
อันนั้นอันนั้นจะย้วยกว่านี้
หกเจ็ดแปด
อันนั้นมัน
เลยค่ะ
มันไม่ตามคำ
จะย้วยกว่านี้
ย้วยแบบ
ระบำ
มันย้วยทั้ง
ย้ว
ระบำระบำไม่จะไม่ไม่เต้น
เพลง
ยแซวเล่นนะคะอาจารย์
ตามคำจะเต้นตามเนื้อเรื่อง
ค่ะ
โอ้สมัยก่อนนี่โอ้เอาเดี๋ยวก็ต้องไปอะไรนะเอาแบบเข้าตู้เย็นเข้า
พล็อตมาว่า ฉากนี้เป็นนกก็จะต้องแบบ
เอาเข้าตู้
ตู้เย็น